ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 3 เดือนกันยายน 2565 เป็นวันเสาร์ กลับมาบ้านอีกคือเก่า มื้อนี้มาเบิ่งการเตรียมพื้นที่ที่เฮ็ดเถียงนานั่นนะครับ กำลังไถปรับ ปรับเปลี่ยนทางน้ำใหม่ เพื่อให้น้ำไหลลงไปข้างล่าง ให้นาได้สะดวก ตอนนี้ที่ทำกำลังไล่ปรับ เฮ็ดร่องน้ำเพื่อบังคับทางน้ำให้ลงไปทางคลองไส้ไก่ ก็ปรับพื้นที่บริเวณรอบๆ เถียงนาน้อย และจะได้เตรียมจัดการปูพื้น เทคอนกรีต เฮ็ดเป็นลานไว้หน้าเถียง พอได้นั่งเล่น สภาพพื้นที่ปรับ ถมคลองเก่าที่มันเป็นโศก ปรับหน้าทางน้ำใหม่ ให้ไหลไปทางเดียว ให้ไหลไปสองทางไหม วนทางเดียว พื้นที่ดินแปลนขึ้น เป็ดก็หาได้กิน ไก่ก็หาได้กินขี้กระเดียน ตามภาษามัน หากินตามภาษาเขาเอิ้น ปึ๊บ ด้านหน้านี่ก็สิเทคอนกรีต จะเฮ็ดระเบียงอีกรอบหนึ่ง พอได้นั่งเล่น พักผ่อน ยามมานา กำลังเฮ็ดร่อง เพื่อบังคับน้ำลงไปไฮ่นาฝั่งพู้นทางตะวันตก ต้องบ่ดันไปตรงๆ เอาหางผาดลง ยังไล่ปรับใหม่ โคนต้นสะแบง ต้นสะแบงบ่น่ะ หรือต้นหยังเกาะ ต้นสะแบง มันจะเฮ็ดหม่องนั่ง รอบใต้ต้นสะแบง ตอนนี้สภาพกำลังปรับ ไก่ก็หาคุ้ยขี้กระเดียนบัดนี้ แฮงมากมันแล้ว อยากหันมาเทศน์หลานสิมาตกอีหลีเด้ฝนนี่ เอ้ย ตกค่ำอีหลีเด้นี่ โอ้ย บริเวณนี้ก็สิปรับพื้นที่ เทเป็นลานไว้ พอได้นั่งยามมื้อแลง ฝั่งหนึ่งมันแดด ครับ คลิปนี้เอาส่ำนี้ หลังจากปรับดินแล้ว สภาพตอนนี้ก็ประมาณนี้ ตัดทางน้ำให้ไหลลงไปตามร่อง กันคู กันน้ำข้างต้นมะม่วง บังคับน้ำไหลออกไปทางไฮ่นาฝั่งตะวันตก แต่มีส่วนหนึ่งปล่อยให้ไหลออกมาทางตะวันออก ปรับแล้วใส่รถบดอัด ปิกอัพ แล่นไล่ล้อ ในสภาพตามนี้นะครับ ทางน้ำลงเด้นี่ บนถนนเด้นี่ ให้น้ำไหลลงมาทางนี้ ไหลลงไปพู้น ลงไปไฮ่นาพู้น บดอัดไปเรียบร้อย น่าจะพอทำเนา บ่ให้น้ำมันกัดเซาะแฮง นี่ฝั่งทางบ้านประมาณนี้ บดอัดคือกัน ไล่ล้อโดยยางรถยนต์ หลายรอบ เบิดระเบิดอยู่จัก 100 200 คันนั้นก็เอาหนานเฉาเหวยมาเสียบทดลองปลูกไว้ ติดบ่ติดบ่ฮู้ เสียบไว้เฉยๆ ตามแนวคัน เฮ็ดเป็นแนวแดน เกิดฮากกันน้ำไว้ในอนาคต เฮ็ดง่ายๆ ตามธรรมชาติ โอเคครับ ทำนี้นะครับ